วันนี้เราจะมาหั่นอกไก่กันนะคุณผู้ชม เวลาซื้ออกไก่มาเราจะเอาส่วนที่เป็นหนังออกไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับมันจะมีร่องอยู่ จะมีร่องส่วนที่เป็นอกชิ้นใหญ่กับอกชิ้นเล็ก เราก็จะเอาอกชิ้นเล็ก หั่นออกมานะครับ แล้วก็มาซอย แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะเอาไปทอดก็ให้หนาหน่อย แต่ถ้าต้องการเอาไปทำกับข้าวเช่น เมนูกะเพราอะไรแล้วก็ หั่นบางๆ ความคมของมีดจะเป็นส่วนสำคัญทำให้เนื้อของเราสวย นี่ หั่นไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ชิ้นเนื้อที่เราต้องการเอาไปทำกับข้าวได้แล้ว ส่วนอกเนี่ยถ้าใครอยากจะเอาไปทอดแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับ เอาไปหมักหรือเอาไปทำทงคัตสึเราก็จะ สไลด์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมสไลด์บางๆ เราจะไม่ให้ไก่มีความหนาเกินไป เพราะเวลาเอาไปทอด มันจะสุกช้า แล้วก็ตัดออกมาแบบนี้ตามความชอบว่าเราอยากจะได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับ ให้มันพอดีกับที่เราอยากจะเอาไปทำกับข้าว อันนี้ผมจะเตรียมไปเพื่อไว้สำหรับ ทำหมูทงคัตสึนะ